การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยุติลงแต่หายนะและโศกนาฏกรรมบนแผ่นดินเล็กๆนี้ยังไม่จบสิ้น รัฐบาลเฮงสำรินที่มีเวียดนามหนุนหลังเปิดฉากไล่ขยี้เขมรแดงจนเขมรแดงต้องถอยร่นมายังแนวชายแดนฝั่งตะวันตกแถบไพลินและพระวิหารที่ติดกับประเทศไทย ที่ทะลักเข้ามาบริเวณชายแดนไทยพร้อมๆกันคือผู้ลี้ภัยสงคราม เมืองจันดารากับคนกัมพูชาอีกหลายแสนคนเดินเท้าหนีตายเข้ามาฝั่งไทย เต็นท์เพื่อเป็นที่พักพิงของผู้รอดตายหลายแห่งถูกจัดขึ้นอย่างฉุกละหุกตามแนวชายแดนโดยเฉพาะบริเวณอำเภออรัญญประเทศและตาพระยา จากจุดผ่านแดนที่เงียบสงบอรัญญประเทศกลายเป็นแนวหน้าความสิ้นหวังของมนุษย์ ชาวไทยบริเวณชายแดนช่วยผู้หนีตายคนละไม้คนละมือ ก่อนที่สหประชาชาติและองค์กรบรรเทาทุกข์จะเข้ามาเพื่อตั้งค่ายผู้ลี้ภัยอย่างเป็นทางการ ใหญ่ที่สุดคือค่ายผู้ลี้ภัยเขาอีด่างในอำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรีหรือจังหวัดสระแก้วในปัจจุบัน